My Winnie Channel
ถ้าไม่มีนุ๊กธนดล ก็คงไม่มีป๊ายปายโอริโอในวันนี้ เช่นเดียวกัน คำหนึ่งที่คุณเคยพูดบอกว่า รักป๊ายปายโอริโอเอานุ๊กธนดลไปด้วย ถ้าใครที่รักนุ๊กธนดลก็ขอเอาป๊ายปายโอริโอไปด้วยเหมือนกันนะคะ
น่ารัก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 มากนะครับ บอกว่าออกแล้วกู เขินได้ป่ะ อันนี้ผมถามคุณหน่อยถ้าเกิดผมมีหนวดเนี้ยเอาตามสายตาคุณเลยถ้ามีหนวดแบบเนี้ย เหมือนไหมผมอ่ะ จะไว้แล้วมีเหมือนออฟเลยเนี่ยเอาไว้ยัง อ่ะสลับกันแล้วลองจับ ลองทำใจให้สงบแล้วก็เอาหน้าผมไปใส่ตรงนั้น อ่ะ
คือผมกลัวคนมีหนวดเนี่ย
กูจบแล้ว หนวดกูจบแล้วแล้วทำไมไม่ควายออฟ
เอ้าก็ไม่ได้ใกล้มันเลย
หนวดผมคงจะไม่มีแล้วแหละครับทุกคน เปลี่ยนใจแล้วผมว่ามันใน TikTok มันไม่เหมือนหรอกผมก็เลยไม่ไว้ไม่อยากไว้แล้ว